สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ บริเวณ รถแท็กเตอร์ พ่วงไฟนะครับผม รถสตาร์ทไม่ติด
เดี๋ยวฝากติดไงเด้อ
เดี๋ยวตอนลุงทำตรงนี้ก็ไม่ต้องอันนั้นก็ได้
แต่สตาร์ทอยู่ไหน
ครับ
สตาร์ทอยู่ไหนนี่
ตรงนี้แหละไม่ต้องอันนั้นหรอก
ล้อหมุนไหม
หมุนอยู่
ไหว
เดี๋ยวเราสตาร์ทห้ามถ่ายนะ
ครับ
อะไรนะ
เร่งเลย
นี่นะครับเราดู
เครื่องนิดนึง
พลานุภาพของเครื่องรถ
พันรอบพันรอบ
เป็นของไปทางโน้น
ก็ออกแต่ว่าเราเปิดฝาท้ายไว้
โอ้ ไฟแดงครับ อ๋อ ไฟไม่พอ เรื่อง
ตาก่อน
พี่พอ
ได้ไหม
ไฟมันไม่พอมันต้องรันไฟเข้าไปอีกต้องอัดเครื่องเพิ่มไฟเข้าไปอีกแบบนึง
ได้เดี๋ยวผมทำให้ เอาเครื่องไปก่อนเลย
ถอดขั้วแบตก่อนเอาขั้วแบตมาถือผม
นั่นเลย
ตัวนี้สตาร์ทเลย
ครับตอนนี้ก็กำลัง ดันสตาร์ทแบต
เขาบอก จะลงไว้สัก10 นาทีก็ติดแล้ว
ตอนนี้ก็กำลัง
รถคันนี้ประหยัด
ชาร์จไฟอยู่นะครับผม
อารมณ์ไม่ได้ประหยัด เรื่องไฟ
ฟังได้เขาเตือนน่ะ ถ้าล้อไม่ทิ้งนะ
พูดเรื่องขยับ ถ้าล้อไม่หมุนเลย ลงมาก่อนสตาร์ทแป๊บนึง
สตาร์ททิ้งไว้
กัปตัน
ไม่ต้องเหยียบถ้าเหยียบมันจะ
โอ้ถ้าเราเหยียบคันเร่งโดยที่ล้อไม่เคลื่อน
ตอนนี้ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวรอสักครู่
รถผมเสีย เล่น
รถผมเสียเดี๋ยวเอาไปออกเดี๋ยวผมเอา
เสียไหนก็จอดอยู่นี่มันจะเสียไปไหน
ก็
มันมันไม่เกี่ยวจะบอกรถเจ้าจะเสียก็อยู่นี่รถเจ้า
สตาร์ทเครื่องมัน
จะเสียไปไหนก็จอดอยู่นี่คนโพ่อยู่นี่
จะรู้เฉยๆไม่เป็นไรแต่อย่าเหยียบคันเร่งเยอะ ถ้าเกิน 2,500 รอบอ่ะ นานๆปุ๊บเครื่องมันจะ over run
โอ้
ฮีด้วยดัน
over run นั่นเอง
เมื่อกี้ยังบอกว่า heat อยู่เลย สรุปก็คือรถไฟไม่พอ
รถไฟไม่พอ
คนขับล่าสุด
แบตตัวนั้นน่ะ
เมื่อวานเนี่ย ลุงแบตที่มันมากับรถคันนี้ มันหมดเกลี้ยงเลยกัปตันเลยมีความคิดเอาแบตของรถคันโน้นมาใส่ มันก็เลยหมดอีก เมื่อวานมันมีไฟอยู่
เรือไฟมันรั่ว
แต่พอไฟหมด
ไม่รู้ที่ไหนครับ
มันคนนี้เนาะ
วนมาอีก จะแม่มาทางไหนหลายมันเกี่ยวรถไฟแบบ
ครับยังไง
เจ้าขับคนสุดท้าย
ครับยังไงครับยังไงเอาถามหน่อย
ผมน่ะไม่รู้ ว่าต้องทำอะไรบ้าง
แล้วเหยียบ เล่น ตั้งมัน
เล่น
ผู้ใดล่ะ
ใจเล่นโอ้
แจ๋ว
ครับผมก็เดี๋ยว
ชาร์จไว้สัก2 ชั่วโมง
สักแป๊บนึง
2 ชั่วโมงเลยเหรอ
เพราะว่า2 ชั่วโมงเลย
ผมว่าเอาสองคันมาพ่วงใส่กันแต่แม่ว่าอีก
สายไม่พอ
เร็วเร็วนะพี่ชายไปเอามา
โอ้รถผมยังไม่มาครับมีแต่ ATV ไม่ได้ใช้แบต
สายไม่พอ
ใช้แบตเล็ก
ดูไปเอามายูทูมา
ถอดเลยถอดแบตมาเลย
ถอดแบตมา
ถ้าถอดแบต
ถ้าถอดแบตไปใส่อ่ะมันจะติด
เต็มเลยทีเดียว
ไม่ได้
แบตอยู่ใกล้ๆพอดีเลย
รถผมมันใส่ยาก
โอ้ไม่ยากมีกุญแจ
มันใส่ยาก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
แล้วหินเจียมาเอา
หินเจีย
ตัดเลยบ่
ลูกมูเลยตัด
ตัดรถช่างพง
คลิปนี้ประมาณนี้
รอสตาร์ทรถ
โอ้ยจะ
ถูกกันเล็กประมาณนะ
นะ
20 นาทีเนาะ
ครับผม ชาร์จทิ้งไว้รอบ
เอียงก็ยากเอียงก็ยากแล้วลูกหมูเลยแล้วเจียออกหมด
เกียร์เลยเนาะ
มันจะเกินบ่ เกินมนุษย์บ่
ติดแล้วค่อยมา
ชาร์จจากรถ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ติดแล้วประมาณสัก10 นาที
รอให้แบตมันเข้าไปในตัวรถผมในรถแมคโครก่อน
โอ้รถลิฟต์
รถแมคโครครับ
แล้วต้องขี่เรือลูก
ไฟเข้าที่แบตของรถแมคโครก่อนแล้วก็ชาร์จดู
มันโยนเข้าไป
เรื่อยๆคลิปนี้เขาจบคลิปเพียงเท่านี้
กำลังชาร์จไฟอยู่นะครับผม
เหยียบคันเร่งรถที่ล้อไม่เคลื่อน
ชาร์จไฟเข้าที่ รถแมคโครนะครับ
นิ่งนะหมุนอยู่
แจ๋ว มันไม่นิ่งนะมันหมุนอยู่
นิ่งมันหมุนอยู่
ผมก็เห็นด้วยนะ
แหวนรวมมัน
ถ้านิ่งต้องดับแล้วก็สนิทเลยอย่างเงี้ยนะ
แหวนรวมน้ำมันเครื่องมันโยนลงไปนะ ไม่ได้เห็นไอ้ควัน
ใครเนี่ย หนาวเนาะ
เอาแล้วเจ้ามีน้ำมันเครื่องป่ะ
แจ๋ว
ฮะ
อันนี้
ตอนแรกใส่น้ำมันไก่ป่านะ
น้ำนี่ยังเติมอีกได้ไหม
เดี๋ยวเขาเติมให้นะนี่
เติมอีกหน่อยพอดีก็จะเต็มแล้ว
เติมให้
เวลาเครื่องร้อนไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ
ครับดันออกอย่างเดียว
มันไม่มีช่องบนอากาศเลยด้วย
นี่พูดออกนี่
ดูนะพูดเต็มฝาข้างบนอยู่
โอ้โห ความเย็นถ้าเกิดไอ เขาเรียกฮีเตอร์ใช่ไหม
ครับ
มีความร้อนขึ้นตั้ง37พุ่งไม่รู้จะไปไหนแล้วน้ำเนี่ยมันมีที่วน
ดูดออกเจ้าพงต้องดูดออก
เขาเติมให้
นี่ระดับ low อยู่นี่นี่นี่
เขา
เนี่ย
เติมให้
นี่ low นี่ L นี่ อันนี้ full คือเต็มที่
ฟังก่อน
นี่เลย big อะไรไม่รู้
ก่อนเขาบอกว่าพี่วิ่งไปสักพัก ให้พี่เอาออก
น้ำในหม้อน้ำเนี่ยยังไงมันก็ต้องเต็มอยู่แล้ว อันนี้ท่อพักน้ำมันใช่ไหมล่ะ มันแค่ดูดกลับไปกลับมามันวนแล้วก็อากาศมันเลี้ยงความเย็นไม่ใช่
เราก็ทำการ
ต้องดูดออก
เชื่อช่างหน่อย
ใส่ถ้า ใส่ได้มิดเลยไม่มีที่ช่องว่างเนี่ยช่องว่างก็เผื่อไว้เพื่อพวกอากาศในท่อ
เรียบร้อย
ในท่อแล้วก็ในหม้อน้ำมันมีช่องว่างบ้างโอ้โห
หนาวมากเลย
บรรยากาศ
มันเหมือนเราต้มกาน้ำแล้วปิดฝาแล้วไม่มีให้มันมีไม่มีอากาศเลยมันก็ฟู มันกาน้ำไหม
ก็ดันออก
แล้วน้ำเต็มก็พุ่งออกตรงปลายฟู มันร้อนจัดอ่ะ
ไฟมันออกได้ไง
ก็ต้องถอดแบตเวลาดับเครื่อง
เราจอดไว้หลายวันไงเราไม่
แต่ว่าปกติมันก็ไม่ต้อง
เมื่อวานมันมีแบตอยู่ไอ้ตัวเนี้ยพอมาวันนี้มันไม่มีเลย มันต้อง
ไฟมันน่าจะออก
เกี่ยวกับไดป่ะ เกี่ยวกับไดสตาร์ทป่ะ
กินไฟ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เสียบอะไรครับ
เดี๋ยวพี่ดูเดี๋ยว